รีวิวกิจ Creator Next Gen ที่มีรางวัลเป็น เก้าร้อย คูปอง limited เข้าไปที่กิจเขาจะให้เราเชื่อมบัญชี TikTok เท่านั้น เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วเข้ามาที่กิจอีกรอบ ทุกคนจะเริ่มต้นที่เวลหนึ่งและมีภารกิจโผล่มาหนึ่งกิจบอกนิดนึงว่าภารกิจ Creator Next Gen คือภารกิจที่ให้ทุกคนจำลองการเป็น Creator ของ rov และเป็นการปั้นช่อง TikTok ไปในตัว มาภารกิจแรกกดไปที่ทำภารกิจ ตรงนี้จะแยกเป็นภารกิจปกติและภารกิจพิเศษ ภารกิจพิเศษจะโผล่มาตอนที่เรา level up เขาจะบอกเลยว่าต้องการเลเวลสองเลเวลสามและเลเวลสี่เพื่อปลดล็อกภารกิจพวกนี้แต่ตอนนี้ทุกคนมีหนึ่งภารกิจคือภารกิจปกติไปทำเลย กดไปที่ปุ่มสีชมพูทำภารกิจ แล้วเราจะเจอกับรายละเอียดกิจกรรม ดูตรงเงื่อนไขการทำวิดีโอ เขาบอกว่าอัพคลิปวิดีโออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ rov พร้อมติดแฮชแท็กที่กำหนดให้ครบถ้วน ให้เพื่อนๆอัดไฮไลท์ในเกม จะเป็นคลิปตลก หรือโชว์เทพ โชว์แอคหรือรีวิว skin ก็ได้ และต้องเป็นคลิปที่เห็น gameplay ของ rov เท่านั้น
ห้ามลงซ้ำด้วยใช่ป่ะพี่ฟูจี้
ใช่เลยห้ามลงคลิปซ้ำนะ อันนี้สำคัญสุดๆเหมือนกันแฮชแท็กที่ต้องใช้ในคลิปแรกเราต้องใช้สามแฮชแท็กนี้ ถ้าไม่อยากให้พลาดกดที่ปุ่มคัดลอกได้เลย ปุ่มเขียวๆเล็กๆ ขั้นตอนต่อไปไปตัดคลิป แล้วทำการอัพลง TikTok อย่าลืมใส่แคปชั่นและแฮชแท็กให้เรียบร้อย แล้วก็รอเวลาสักแป๊บให้ยอดวิวขึ้นแบบนี้ ให้เพื่อนๆกลับมาที่กิจอีกครั้ง จะเห็นว่าภารกิจแรกของเรายังไม่ขึ้นอะไร กดไปที่ทำภารกิจ แล้วกดไปที่ความคืบหน้า and วิดีโอปุ่มเขียวๆใหญ่ๆ กดเพิ่มวิดีโออัตโนมัติ ระบบจะทำการดึงคลิปของเรา เข้ามาแบบนี้ถือว่าทำสำเร็จแล้ว จะเห็นว่าเป็นวิดีโอที่ตรงกับที่เราอัพใน TikTok สังเกตที่แถบหัวใจสีเขียว เมื่อยอดวิวครบ เราสามารถกดรับได้ อันนี้เป็นของรางวัลขั้นแรกได้มา สิบ หัวใจ และถ้าเธอทำยอดวิวเพิ่มเป็น หกร้อย วิว หนึ่งพัน วิว สองพัน วิว ก็จะสามารถกดรับหัวใจสีเขียวได้ทั้งหมด
แล้วหัวใจสีเขียวเอาไปทำอะไรเหรอพี่ฟูจี้
ใจเย็นๆสิพิงกี้ กดกากบาทออกจากหน้านี้ เธอจะเห็นว่าตอนนี้เรามี สิบ หัวใจ และดูที่ตรงเลเวลของเรา มี สิบ แต้มเช่นกัน ถ้าต้องการอัพต้องมี สามสิบ แต้ม การหาหัวใจเขียวในช่วงแรกกดไปที่ทำภารกิจแถบความคืบหน้า ปุ่มสีชมพูข้างล่างกด refresh เลย นี่ยอดวิวใน TikTok เพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อยก็กดรับหัวใจไปอีกได้มาอีก ห้า นะ ถ้าเพื่อนๆที่ยอดวิวไม่ถึง แนะนำให้ทำคลิปเพิ่ม ระบบเขาจะดึงวิดีโอที่มียอดวิวสูงสุด สอง วิดีโอเข้ามาแทนวิดีโอเก่า ไม่แนะนำให้ลบคลิปเก่านะ เพราะระบบจะไม่ลบให้ แต่ใช้วิดีโอที่มียอดสูงกว่าขึ้นมาแทน แนะนำให้ทำคลิปเพิ่มแล้วติดแฮชแท็กเดิม และตรงนี้เป็นที่เก็บหัวใจเขียวเพิ่ม กดไปที่ปุ่มดูทั้งหมด สังเกตที่ตรงขวามือ ภารกิจรายเดือน และจะแบ่งย่อยเป็นยอดวิวทั้งหมดและภารกิจทั้งหมด ให้เพื่อนๆกดไปที่ยอดวิวทั้งหมด ตรงนี้จะมีให้เก็บอีก ยี่สิบ หัวใจเขียว และสามารถเก็บได้เพิ่มเมื่อทำครบตามเงื่อนไข อยากอัพเป็นเวลสองแล้วอะเก็บเลยละกัน ยี่สิบ หัวใจเขียว โอเค ตอนนี้เราเวลสองแล้วนะ เขาก็จะให้รางวัลและสิทธิพิเศษ ยินดีด้วยคุณได้รับลูกแก้ว ห้า ลูก และ ยี่สิบ หัวใจเขียวเท่ากับ ยี่สิบ แต้ม มาถึงตรงนี้น่าจะไม่งงกันใช่ไหม ไปที่ภารกิจพิเศษ เราจะเห็นว่าภารกิจใหม่โผล่มาอีก สองกิจ ภารกิจแรกทำคลิปอะไรก็ได้เกี่ยวกับ rov feel คล้ายๆภารกิจปกติ คลิปที่ สอง ต้องมีมาหลอกทศกัณฐ์ด้วย วิธีรับบัตรเช่าทศกัณฐ์กดไปที่ภารกิจพิเศษ กดไปที่กำลังตรวจสอบ กดรับเอาไปใช้ได้เลย trick ในการอัพคลิปของพี่ Foojy แนะนำให้ทำทีละคลิป เมื่ออัพคลิปลง TikTok ย้ำต้องใส่แฮชแท็กให้ถูกและครบ อย่าใจร้อน รอยอดวิวขึ้นแป๊บนึง แล้วกลับเข้ามาในกิจกดเพิ่มวิดีโออัตโนมัติ และตรงรูปถ้วยปุ่มสีแดง เพื่อนๆสามารถกดรับหัวใจเขียวเพิ่มได้เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นรางวัลเสริม อัปเดตทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง เย้ พี่ Foojy เวลสามแล้วทุกคน รับรางวัล level up และหัวใจเขียว เฮ้ย เดี๋ยวเหมือนจะมีให้รับอีก บางอันรับได้หลายรอบนะทุกคน ข้างล่างก็มีอีกเลื่อนลงมาเลย ยอดวิวถึง สี่พัน ต่อหนึ่งคลิป รับเลย
หวานเจี๊ยบ
เหมือนเดิมเมื่อ level up ภารกิจจะเพิ่มขึ้นตาม ค่อยๆทำนะไม่ต้องรีบ และหัวใจเขียวสามารถแลกรางวัลได้อีก แลกตาอัญเชิญฮีโร่และ skin ยิ่งเลเวลสูงของรางวัลก็จะปลดล็อกไปด้วย กดสวิตช์ไปที่คูปอง ถ้าน้องๆแลกครบจะได้ทั้งหมด เก้าร้อย คูปองเลยนะ เดี๋ยวของรางวัลขอทำเป็นคลิปแยกนะ อัปเดตปัจจุบันตอนนี้พี่ Foojy เลเวลสี่ขาดสิบห้า แต้มจะ level up จะเห็นว่าหน้าภารกิจพิเศษของมาหลอกพี่ Foojy ตรวจสอบเสร็จไปหนึ่งอันและรอตรวจอีก สอง อัน ส่วนคลิปธรรมดาระบบจะดึงให้เลยแฮชแท็กใกล้กันระวังสับสนนะ ถือว่าเป็นกิจที่ต้องใช้ความพยายามสนับสนุน Foojy เติมปองร้านนี้ เพื่อนๆรู้ไหมว่าจะไม่กว่า หกแสน คนเลือกเติมกับ Clever Pay เพราะว่าเติม rov วันนี้คุ้มทันทีถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็ม ต่อที่ สอง สะสม Clever Coin ลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ สาม ใส่ Code Foojy ลดเพิ่มไปอีกจุกๆ แล้ว love ตรงที่อยากเติมแพ็คไหน skin ใหม่ Day One ฉันบอกเลยว่าพ่อมดเขาคิดให้หมดแล้ว หายห่วงเพราะแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณนะเพื่อนๆ ที่ไว้วางใจ Clever Pay มามากกว่า เจ็ด ปี เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay